สวัสดีครับทุกคนผมคือป๋าหลาดเป็ดแดงนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Undecember นะ ในซีซั่นที่ 4 อัปเดต eunos นะครับ ว่าในคลิปนี้มีอะไรให้เราเจาะลึกบ้างนะครับ ผมก็ทำการค้นคว้ามานิดนึงนะครับ มาดูกัน เราจะเปิดมาด้วยภูเขาและลายเกม เราก็นั่งดูกันไปก่อน ซีซั่น4 eunos อัปเดต ก็จะมีตัวของบอสอยู่ในเมืองนะ ก็จะมีบอสเป็นธาตุต่างๆนะครับ ก็จะมีบอสให้เราไปค้นหาของที่จะมาเพิ่มมาในซีซั่น4นะ New Content eunos ใหม่ ก็จะมี map ต่างๆนะครับ ให้เราเลือกเดินไปนะว่าจะเดินไปทางไหน ไม่แน่ใจว่าเดินได้ทั้งหมด หรือว่าเดินได้แค่เส้นทางเดียวนะ ไว้พบกันในเกม ก็ลงไปก็จะได้อัญมณีหรือ gem นะครับมาใช้ ก็จะมีการเหมือนเปิดเสานะ มีศัตรูออกมาก็ปราบศัตรูที่ออกมานั่นเอง New Content New Jewel Slot อันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ใหม่เพิ่มค่าพลังให้เรานะ จะมีการนำไอเทมมาเจาะสล็อตได้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะ random ได้เรื่อยๆไหม หรือเจาะได้เพียงครั้งเดียวนะ ตัวของสล็อตก็จะมีสีของมัน ส่วนค่าใช้จ่ายก็จะมีค่าเงินตรงนี้ที่ น่าจะปิดบังเอาไว้อยู่ และก็มีทองนะครับ มาในส่วนของหน้านี้นะดูด้านซ้ายมือกันก่อนตรงนี้นะ จะมีค่า status ต่างๆ และก็เลข0/9 อันนี้คือเลเวลสูงสุดที่ทำได้คือ9เลเวลนะ มีค่าใช้จ่าย แล้วก็มีทอง แล้วก็มีตัวเลขตรงนี้ อันนี้เป็น keyword นะ จะเห็นว่าเมื่อกดเปลี่ยน random ปุ๊บ ตัวเลขลดลงทองเพิ่มขึ้นนะ ในการเพิ่มแต่ละครั้งก็จะ ในการกดแต่ละครั้งก็จะใช้ทองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนตัวเลขด้านล่างจะลดลงเรื่อยๆ นั่นหมายความว่ามีขีดจำกัดในการ random gem แต่ละอันนะ ส่วนด้านตรงกลางนี้ก็จะอิงจากค่า status ตรงนี้นี่แหละ ในคลิปเขาก็ทำการกดไปจนหมดนะ ก็หมดปุ๊บมันก็จะล็อก ทีนี้มาด้านตรงนี้ เดี๋ยวรีกลับก่อน ในส่วนด้านตรงนี้นะ จะเห็นว่ามีค่าใช้จ่ายและใช้ทองนะ และมีเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ บ่งบอกว่ามีโอกาส 75% ที่เราจะอัพเลเวลได้ เปอร์เซ็นต์นี้อ้างอิงกันหมดทั้ง 3 แถวนะ ค่าทองที่ใช้ด้วย เนี่ยจะเห็นว่าเมื่อเขากดเพิ่มเพิ่มไปปุ๊บ เมื่ออัพเลเวลได้ค่าเปอร์เซ็นต์นี้จะลดลงนะ ทองที่ใช้ก็จะเพิ่มขึ้น ทีนี้ตอนนี้ที่เห็นคือต่ำสุดจะอยู่ที่ 55% นะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์นี้จะเพิ่มขึ้นได้เมื่อคุณตีบวกเลเวลพลาด จากเท่าที่ผมสังเกตเหมือนจะต้องพลาดครั้งที่ 2 ติดต่อกันก่อน คือพลาดครั้งที่ 2 ก็จะทำการเพิ่มให้ 5% พลาดติดต่อกัน 3 ครั้งก็เพิ่มให้อีก 5% นะ เท่าที่เห็นจะเป็นแบบนี้นะ และก็เมื่อตีบวกติดเปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงนะ อันนี้ปุ่มนี้ผมไปใช้ Google แปลมา มันบอกว่าเป็นปุ่มเลือกนะ เหมือนว่าเราจะต้องเลือกแถวใดแถวหนึ่งเพื่อใช้งานเท่านั้น ส่วนตัวทองที่ผมคำนวณคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 1.5 ล้าน ผมไม่แน่ใจว่าจะต้องกดตีบวกจนหมดหรือเปล่าถึงจะใช้ได้ มีปุ่มให้เลือกมาให้ หรือว่าเราตีเอาแค่ 9 ครั้งแล้วก็ใช้ได้เลย อันนี้ไปดูกันในเกมนะ จะเห็นว่าเขาเลือกมาปุ๊บความสามารถติดมาแค่แถวเดียวเท่านั้นนะ เขาเลือกอันบนสุดนะเมื่อกี้ ก็กดใส่ gem เข้าไปก็ได้ความสามารถเพิ่มขึ้น Character Trait System อันนี้เป็นเหมือนเลือกความสามารถเฉยๆนะ เหมือนว่าก็เปิดความสามารถเพิ่มก็เลือกมาอันหนึ่งเพื่อใส่ในตรงนี้เท่านั้นเอง ก็กดเลือกแล้วก็ใส่เข้าไปนี่จะเห็นว่าเขาเลือกอันนี้ความสามารถก็อยู่ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าไอ้ความสามารถพวกเนี้ยมันจะเพิ่มเลเวลได้เพื่อจะเพิ่มบรรทัดได้หลายๆอันหรือไม่หรือว่าเลือกได้แค่นี้แหละ อันนี้ก็ไปดูกันตอนวันเกมเปิด ส่วนอันนี้ก็จะคล้ายๆกันกับอันเมื่อกี้นะ ก็มีความสามารถมาให้เลือกใส่จะมีทั้งแถวที่มีความสามารถเป็นบวกและลบอยู่ในแถวเดียวกัน และมีทั้งที่เป็นบวกเพียงอย่างเดียวไม่มีลบตรงนี้นะ เดี๋ยวเขาเลือก พอเลือกใส่ปุ๊บนี่จะเห็นว่ามีทั้งความสามารถบวกและความสามารถลบมาอยู่ตรงนี้นะ คิดว่าน่าจะเลือกได้2ช่องนะ Content Rune Master Level ตรงนี้ก็จะมี Rune Master Level มาให้นะ ผมไม่แน่ใจว่าตันที่ Level 155 หรือว่าเพิ่มได้เรื่อยๆนะ ในตรงนี้ก็จะมีระดับละกันเรียกว่าเป็นระดับ อันแรกเนี่ยจะเกี่ยวเนื่องกัน เมื่อเพิ่มปุ๊บ จะเปลี่ยนไปเพิ่มระดับที่ 2 ได้ ก็คือขั้นที่ 1 จะต้องได้ไอเนี่ยค่าเนี่ย 50% ก็จะทำการกดไป มันก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้นะ ค่าใช้จ่ายตามเลขที่ระบุข้างหน้านี้เลย พอเสร็จปุ๊บ 50 ปุ๊บเปิดแถวที่ 2 ตรงนี้นะ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันจะเพิ่มได้หรือยังไง เพราะว่าเขามีการกดโหมดพัฒนาให้เราดูด้วยนะ เดี๋ยวกดดูไปก่อนเนี่ย พอถึงตรงนี้ปุ๊บจะเห็นว่ามันกดเพิ่มได้นะ ปุ๊บเหลือ 2 อ่ะ อันนี้ได้เลเวล 6 แล้ว พี่แกยังกดไปได้อีก โอ้โห สุดยอดไปเลย หมดแล้วยังกดเพิ่มได้ อันนี้คิดว่าของจริงหวังว่าจะไม่มี อันนี้เป็น skill ใหม่นะ ตีแล้วมีเงาออกมาโจมตีตาม skill ที่เราใช้ ก็ทำการโจมตีต่อไป Warrior Shadow อันนี้ Revert Shadow ก็จะเป็นเหมือนปักจุดไว้ให้เรากดแล้วย้อนเวลากลับไปนะ กลับไปที่จุดที่เดิมที่มีอยู่ คิดว่าน่าจะมี skill มาเป็นขั้นต่ำก็2 skill และมีการปรับปรุง skill และ Zodiac ใหม่ มีการเพิ่มเลเวลของไอเทมนะ และมี unique เพิ่มมาใหม่ 38 unique แล้วก็มี raid ดันโซโล่นะ มาให้ลง ก็จะมีอีเวนต์ให้นะ ก็รอกันวันที่ 28 เดือนมีนานี้กับซีซั่น4 eunos Update ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี